สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูโครงไถนะครับ ก็พอดีว่า จะทาสีนะครับ ก็เลยแยกชิ้นส่วนออกมา ก็เลยว่าจะพามาดูเลยนะครับ ว่าโครงไถเฉพาะกิจตัวเนี้ย ทำขึ้นมามันไถได้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยนแพดบอร์ดของ ตัวไถด้วยนะครับ ให้มันยาวกว่าเดิมอันเดิมมันสั้นกว่านะครับ ก็ เพิ่ง เชื่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะทาสีโครงใหม่นะครับ ก็เลยไหนๆได้แกะแล้วก็พาดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ทำขายนะครับ เพราะว่า ไถตัวเนี้ยสเปคของมัน ไอ้หน้ากว้างตัวเนี้ยนะครับ30 เซนมันเหมาะสำหรับรถแทรกเตอร์ ก็จะทำเพื่อ ใส่โครงใหญ่นะครับ2หัว3หัว หรือรถ ที่กำลัง ประมาณ 10 แรงม้าขึ้นไป 12 แรงม้าขึ้นไปนะครับ เป็นรถนั่งขับ เป็นรถไถดัดแปลง อันนั้นจะเหมาะนะครับ เพราะว่า โครงของมันต้องตั้งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเอามาทำโครงเป็น ของรถไถเดินตามนะครับ มันจะต้องทำให้มันเอียง ซึ่งมันก็ต้องทำคอตัวนี้ นะครับ ให้มันมีมุมเอียงด้วยนะครับ มันจะทำยากนิดนึง ก็เลยไม่ทำโครงขายนะครับ จะเอาไว้ สำหรับรถแทรกเตอร์นะครับนะ ทีนี้ ตัวนี้นะครับนะโครงตัวนี้จะแบ่งออกเป็น2ชิ้นนะครับ ชิ้นล่าง จะประกอบด้วยตัวยึดกับผานไถนะครับสองอันนี้14 เซนแล้วก็ทำมุม 45 องศากับแนวระดับ ซึ่งมัน จะประกอบเข้ากับ มันจะประกอบเข้ากับ ตัว2รูนี้พอดีนะครับ แล้วทำให้ แกนตัวนี้ตั้งขึ้นมาตรงนะครับ พอแกนตัวนี้ตั้งตรงนะครับ ก็จะเอามาประกอบกับ2รูนี้ แล้วคอตัวนี้จะทำให้ รถไถมันเอียงนะครับ มันก็จะเอียงทำมุม 9.5 องศาที่ว่านั่นแหละนะครับ แล้วที่ปรับอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อไถนะครับนะที่บอกในคลิปออกแบบว่า ให้หางมันต่ำลงนะครับ ตอนแรกมันตรงไป ก็เลยตัดให้มันงอลงมา เพื่อให้หางไถมันต่ำลงจะได้จับง่ายๆ ทำไมไม่ทำสั้นๆถ้าทำสั้น ฟางมันจะมาติดตรงคอตรงนี้นะครับ มันก็จะ ลำบาก ก็คือได้มาจาก ไถอันเก่า ก็เลยมาปรับปรุงตัวนี้ให้มันยาวขึ้นนะครับ ทีนี้จะพามาดูส่วนประกอบเผื่อใครอยากทำนะครับ ก็ทักขอแบบมาก็ได้นะครับอันนี้ ไม่ได้ทำแบบอะไรเยอะเพราะว่า เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กแบนนะครับ กว้าง50มิลลิเมตร5เซนนะครับเนี่ยตัวเนี้ยหนา9มิลเอา2อันมาประกบกัน จริงๆใช้50มิลลิเมตรหนา15มิลก็ได้นะครับเป็นเหล็กตัวนี้ ตัวนี้นะครับ บังเอิญว่ามันหมดนะครับผมเอามาทำแกนไถตัวนี้ เป็นหลักนะครับแล้วก็ทำตัวนี้ด้วยหมดพอดีนะครับก็เลยไม่อยากซื้อเส้นใหม่บังเอิญว่ามันมี เส้นที่ทำ แทสบอร์ดกับซี่ที่2อยู่แล้วนะครับ50มิลลิเมตรเหมือนกันก็เลยเอามาทำโครงไถต่อเลยก็เลยเอามาประกบกัน ได้18มิลลิเมตร มันจะพอดีกับตัวประกบ ที่เป็น คอผานพอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะประกบกันนะครับให้ได้ฉาก ปึ๊บตัวนี้ อย่างที่บอกมันไม่ค่อยแข็งแรงเพราะมัน แค่50มิลลิเมตรนะครับถ้าเราตัดเป็นเหล็กหนาโค้งมา เหมือนไถ หัวหมูปกตินะครับมันก็จะแข็งแรงมาก แต่ตัวนี้มันก็พอไถได้นะครับ ก็จะเจาะรูอันนี้ก็จะเป็นรูมาตรฐานอันเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับน็อตเบอร์21 12.5มิลลิเมตร หรือ 12.6 นี่แหละนะครับแต่เจาะรู13มิลลิเมตร ตรงนี้นะครับ1ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็น1ชิ้น ตัวนี้ก็ฉากลงมาอันนี้กันงอนะครับก็ค้ำไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นหูที่ติดกับตัวปรับระดับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวประกบกับแกนตั้ง วัดให้มันทำมุมกัน 9.5 องศาก็มีตัว ระนาบข้างหน้าเอาไว้กันดินนะครับ จริงๆก็ออกแบบเพื่อรับแรงนะครับแรงบิด ตรงนี้ เอามาประกบ ทั้งชุดเนี่ย เหล็กหน้ากว้าง50มิลลิเมตรหนา9มิลลิเมตรทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งชุดเลย ปึ๊บ อันนี้คือข้างบนนะครับ คอผานก็จะตรงนี้ตัวปรับระดับก็จะมานี่นะครับ ทีนี้มาดูด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นตัวนี้ มันจะอยู่ รูปแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะยึดติดกับรูนี้ตัวนี้ก็จะรูนี้ ตัวนี้ก็จะตั้งตรงนะครับยึดติดกับ ตัวนี้ เผื่อใครอยากเอาไปทำเองเป็นของตัวเองนะครับเอาหลักการพวกนี้ไปใช้ได้ อย่างที่บอก มันใช้กับรถแทรกเตอร์นะครับแรงม้าต่อหัวมันต้อง12แรงขึ้นนะครับถึงจะเหมาะ ก็อันนี้ก็จะ ใช้ไถเดินตามนี่แหละครับทดสอบ ถ้าเทียบราคาแล้วมันอยู่คนละคลาสกันนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ไปเทียบกับผานหัวหมูรถไถเดินตามอันนี้ขายไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกับผานหัวหมูรถแทรกเตอร์นะราคามันก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ก็คือประมาณ3หัวหมื่นนิดๆนะครับคิดค่าโครง 20,000 นิดๆรวมกันแล้วมันก็จะ 30,000 นิดๆเป็นราคาเฉลี่ยของ ผานหัวหมูที่ใช้กับแทรกเตอร์นะครับ ทีนี้มาดู ตัวล่างนะครับก็จะล้ออันนี้ล้อ8นิ้ว ที่เคยบอกในคลิปกรอกแบบนะครับ ก็เป็นล้อรถเข็นปูนนะครับ แกนนะครับตัวนี้ เป็นแกนที่ไปกลึงมานะครับ ใส่เกลียว กลึงมันมีกลึงเกลียวอยู่ข้างในตลับลูกปืน2อันนะครับ ตัวนี้แหละที่บอกว่ามันมีขายนะครับ มีขายสำเร็จรูป แต่ว่าตัวนี้มีร้านกลึงอยู่บ้านนะครับก็ไปกลึงเอาใครไม่อยากซื้อก็กลึงก็ได้นะครับอันนี้เหล็ก ก่อสร้างธรรมดานี่แหละนะครับ ตัวสวิงอาร์ม เป็นเหล็กฉากนะครับเหลือจากทำอะไรไม่รู้นะครับ ก็ไปเอามาทำเป็น ตัวสวิงอาร์ม แกนหมุนก็ใช้ ไม่ได้ใช้ แกนหมุนพิเศษนะครับ ก็ใช้น็อต เบอร์ 21 นี่แหละนะครับ เป็นแกน ปึ๊บนะครับ เวลาขยับขึ้นขยับลงมันก็จะเลื่อนไปซ้ายไปขวานิดนึงไม่เป็นไรนะครับมันยาวอยู่ มันใช้ได้ ตัวปรับระดับนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นบานพับประตูของประตูอะไรสักอย่างนะครับ ไปซื้อมา เห็นมันใช้ได้นะ ตัวนี้ก็ใช้เกลียวปล่อยนะครับเกลียวสตัด ออกติดกับหัวน็อตเอานะครับก็พอรับแรงได้แต่ให้แข็งแรงทนทานไหมก็คงไม่นะครับ แต่พอใช้ได้ ทีนี้พามาดูนะครับหลังจากใช้งานทดสอบไปแล้วนะครับ ที่เคยบอกว่ามัน ไม่งอนะครับ ตอนนั้นมันอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่กับรถไถนะครับมันมุมมองมันไม่ได้ แต่ตัวนี้แกะออกมาแล้วนะครับเราสามารถดูระนาบของมันได้มันยังอยู่ในระนาบอยู่ไหม นี่ครับเห็นไหมครับ ปึ๊บบังยังตรงอยู่นะครับ ตัวนี้จะตัดแล้วนะครับ ชึบ ตัวนี้อาจจะ ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าตัดแล้ว ถึงมันงอมันก็จะถูกตัดนะครับ แต่ระนาบขายังอยู่นะครับยังอยู่ครบอยู่ดีไม่บิดไม่งอ นะครับ ตัวนี้ที่บอกว่า2รูมันจะไถได้เหรอนะครับ ก็ไถเสร็จแล้ว1งาน ก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าเวลารับแรงนะครับ มันไม่ได้มีแรงบิดด้านข้าง เพราะตัวรับแรงบิดด้านข้างจะเป็นตัวด้านข้างตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใบไถนะครับ ตัวข้างหน้ามันรับแรงมาปุ๊บมันก็จะดันมา และตัวรับแรงตัวนี้ มันก็จะกดกับด้านข้าง ของร่อง เพราะฉะนั้นแรงบิดมันก็จะรับด้วย2อันนั้น ไอ้ตัวน็อตนะครับมันก็จะไม่ได้รับแรงบิดมากเท่าไหร่ แทบจะไม่ได้รับเลยนะครับ แรงที่มันรับตัวนี้นะครับก็คือแรงดึงข้างหน้าอย่างเดียวเป็นแรงเฉือน นะครับ มันก็จะ รับแรงได้นะครับก็จะประมาณนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะไปไถทุ่งนาให้ดูนะครับ ไปไถฟางข้าว ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ